สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศการชงร้านพี่อ้อยนะครับ ร้านกาแฟเล็กๆที่รสชาติไม่เล็กนะ เพิ่มอีก
ครับ
นี่เมนูเปิดกล้องของเราเป็นอะไรพี่อ้อย
เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ฮอกไกโดปั่น
ฮอกไกโดปัก มาแล้วนะฮะ เปิดคลิปด้วยเมนูแบบว่า อลังการ
ตากล้องชันนะคะวันนี้
<laughs> แก้ตัวไม่ได้ยืนขำอย่างเดียวเลยผม
แก้ตัว
<laughs> ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไง
แก้ตัวไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้
<laughs> ยืนขำยืนยิ้มไปก่อน นี่ผงนมฮอกไกโดมาแล้ว
มันเป็นความจริงใช่ไหม
โอ้ดูสีครับ สีไม่ขาวจัวนะฮะ สีออกแบบว่า
ออกเหลืองๆอมอมเหลืองนิดนึง
เหลืองๆนะฮะ เด่นมากเลยนะลูกมะนาวพี่อ้อย อยู่ข้างบน
เดี๋ยว
เขียวจีเลยนะครับ
เดี๋ยว
สดๆเลย นี่ใครสั่งมาว่าเมนูชามะนาวนี่อร่อยแน่นะครับ บุกมุกนะครับ หลังจากปลายปี พี่อ้อยทำโปรโมชั่นฟรีบุกมุกไปแล้วนะ
แต่ว่าเมนูนี้ยังยังเป็นบุกมุกให้อยู่นะคะ
เมเมนูนี้พี่อ้อยคิดค้นคือใส่บุกมุกให้แล้วรวมตังค์หมดแล้วนะ
ใช่ รวมบุกมุกไปแล้ว แล้วก็
แต่ถ้าเป็นชาเขียวชาเย็นอะไรที่เพิ่มบุกมุกก็จะ บวกเพิ่มไปอีกห้าบาทเนาะนะครับ อื้อหือ สีสวยอีกแล้วนะครับ นม HokkaidoBrownSugar นะครับ เห็น เห็น เห็นลูกค้ากินเป็นนะนะบางคนนะ ซื้อไปแล้วก็เอา เอาหลอด คนคนคนให้แบบซอสมันเข้าไปปรุง ในน้ำอ่ะ ที่มันเป็นเมนูเย็นอ่ะ
ค่ะ อันนี้คือวิปด้วยนะจัดเต็ม
<laughs> อ่า พร้อมเสิร์ฟ อ๋อ สองหลอดเลยนะครับ
ใช่หลอดตักวิปด้วยอร่อยอร่อย
อืม
นี่ค่ะ
ระหว่างรอพี่อ้อยเก็บขวดวิปครีมเดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านพี่อ้อยนะ นี่เลย อ๋อ ผมละชอบรถคันนี้พี่อ้อยจริงๆ
มาค่ะพี่ก๊อฟออเดอร์ต่อเลย
ออเดอร์ต่อเลยนะครับ อันนี้เป็น นมสดแน่ๆ ถ้าจะใส่สตรีมด้วยนะครับ
ใช่ ทุกวันนี้ได้เรียกหาตากล้องเอานะ
เพิ่มอุณหภูมิ <laughs> เดินเลาะ
พี่ว่าเราเหนื่อยใจจัง
เดินเลาะอ้อมร้านพี่อ้อยเล่นอยู่ แดดส่องด้วยนะนี่พี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะได้ ตากผ้าใหม่ละ นี่นมสดนะคะนมสดเย็นลูกค้าติดใจ
มันจะเป็นเจ้าประจำเลยเนาะ
เจ้าประจำ
อากาศวันนี้เป็นยังไงพี่อ้อย เหมือนจะ
ดี
เหมือนจะมีลมอ่ะ
ดีเอ่อ มีแดดแต่ว่าก็มีลมแล้วก็อากาศเย็นหน่อยๆไม่เย็นมาก
อืม นี่ เสร็จแล้วนะ เห็นพี่อ้อยบอกว่าเทคนิคเวลาในการใส่บุกมุก พี่อ้อยบอกว่าเราอย่าไปใส่น้ำแข็งเยอะใช่ไหมพี่อ้อย
ลูกค้าดูดไม่ขึ้น ลูกค้า complain มาก
<laughs> ถ้า ถ้าใส่น้ำแข็งเยอะแล้วบุกมุกดูดไม่ขึ้นนะครับ ต้องใส่แบบพอดีพอดีให้มันน้ำแข็งลอยตัวนิดหนึ่ง ทำไปแล้วก็รู้ไปเรื่อยเนาะพี่อ้อยเนาะ การศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะสำหรับทำเมนูต่างๆ
ค่ะ ลูกค้าบอกไม่ต้องเยอะค่ะพี่อ้อยน้ำแข็งเอาเอาบุกมุกเยอะก็พอ
<laughs> น้ำแข็งอัดเข้าไปแล้วดูดไม่ขึ้น ตลกดีนะฮะ
เนี่ยก็เลยบอกเทน้ำเปล่าลงไปเลย
<laughs>
กวนลูกค้ากวน
หยอก หยอก หยอกลูกค้า นี่ สวยงาม โอ้ สีขาวมันสวยจริงนะพี่อ้อย ดูสิ ทุกคนครับ
เอาแค่นี้ก็พอนะคะ
สีแบบสวยเลยอ่ะ แล้วก็โลโก้เลยชัดเจนนะฮะ หน้าหลัง อ๋อ Coffee Cha Cafe เบอร์โทร แล้วก็ แฟนเพจนะครับ กดติดตามได้เลย
นี่รอลูกค้ามารับนะจ๊ะ
พี่อ้อยก็จะมีความเคลื่อนไหวนะนะครับ เสร็จแล้วแก้วนี้เรารอลูกค้ามารับนะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะเอาไปแช่เย็นไว้ <laughs> รอลูกค้านะครับ ตัวละลายก่อน
ตู้ไอติมค่ะแช่ตู้ จ้า จ้า
เมนูต่อไปพี่อ้อยทำเป็น ลาเต้เนาะ
ค่ะ
นะครับ ลาเต้ลูกค้าสั่งเพิ่มแล้วเนี่ยเมื่อกี้นะฮะ สองแก้ว นี่
พี่อ้อยฝากดูด้วยนะพี่ค่ะ
โอ้โห ฝากผมดูเหรอ ดูก็ได้แค่ดูเลยพี่อ้อย <laughs> พี่อ้อยเอาถึงกี่ เอ็ม แอล เนี่ย ผมจะปิดน้ำ <laughs> ฝากผมดูผมก็ได้ยืนดูแล้วพี่อ้อย <laughs>
แน่ใจ
ห้ามหนีจาก เครื่องทำกาแฟ ผมแค่มาถ่ายพี่อ้อย <laughs> นี่เลยนะลาเต้หอมๆเลย ลาเต้นี่จะเน้นนมเนาะพี่อ้อยเนาะ
หืมฮอกไกโดบ่ จ้า
เดี๋ยวรอพี่อ้อยไปคน อันนี้แก้วที่สอง เหมือนกันไหมพี่อ้อย
เหมือนกันค่ะลาเต้บานน้อย
หวานน้อยนะครับ ทั้งสองแก้วเลย ดูตอนน้ำมันไหลสวยๆทุกคน
สวยสิ โอ้ยไม่ได้เอามือถือมาค่ะ
ไหลพอดีไหมนี่พี่อ้อย
พอดีค่ะ
อืม
ดีมากสวยมาก
ถ้ามันไหลโจกๆได้ไหม อันนี้มันไหลช้าไหม
ไหนโจ๊กโจ๊กนี่ฉี่แล้วไหมอะ
<laughs> ไม่ บางทีผมสงสัยเนาะ น้ำกาแฟสกัดนี้ต้องแบบไหลช้าๆใช่ไหม ความร้อนผ่าน
แบบนี้ละค่ะพอดีแล้ว
อืม นี่ทั้งสองแก้วเลยนะครับ อร่อยอร่อยเลย พี่อ้อยนี่ใส่ใจทุกแก้วนะครับ ค่อยๆทำไปของพี่แกนะ
ต้องรีบค่ะถ้าเรารู้ว่า เราทำรีบแล้วมัน เราไม่มั่นใจเราไม่ต้องรีบก็ได้
ค่อยๆไปเนาะ
ใช่ ออกมาอร่อยลูกค้ารอได้
ตอนนี้พี่อ้อยปรับมาใช้แก้วที่สิบหกออนซ์แล้วนะคะสำหรับ เมนูกาแฟสดนะครับ ส่วนถ้าเป็นเนสกาแฟ ต่างๆก็ใช้ยี่สิบสองออนซ์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้พี่อ้อยใช้สิบหกออนซ์นะครับ พี่อ้อยบอกว่ารสชาติจะเข้มขึ้น
ก็ก็ ก็ลองชิม หลายๆร้านแล้วอะสิบหกออนซ์มันรู้สึกว่าเราเองอะเราชอบเออสิบหกออนซ์อร่อยพอกินนะคะพอที่เราแบบคาเฟอีนเท่านี้พอดี
อืม อืม
ประมาณเออเรารับคาเฟอีนแก้วประมาณเนี้ยกำลังอร่อยพอดี
กำลังดีเลยเนาะ
ไม่อิ่มกำลังแบบ กินพอดีแล้วคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่อิ่มมาก
อืม ครับ
อืม
นี่ Good Day Good Coffee นะครับ อันนี้เป็นแก้วที่พี่อ้อยเลือก เลือก เลือก เลือกลายสกรีนมานะครับ พี่อ้อยนี้ไม่ ไม่ได้สั่งสกรีนนะฮะ เป็นที่ร้านเขามีให้เลย อ่า เลือกซื้อได้เลยนะครับ ลายที่ตัวเองชอบ สามสิบห้าบาท เอ้ย ผมพูดถูกไหม สามสิบ สามสิบ
นี่
อืม ถ้าสามสิบห้าต้องเป็นกาแฟสดปั่น มาแล้ว นมสดนะจ๊ะ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวส่งลูกค้าก่อน
เดี๋ยวพี่อ้อยเคลียร์ กาแฟสดก่อนมาต่อเลยนะครับกับ
ต่อเลยนะ นม
ฮอกไกโดนะครับ
ฮอกอร่อยอร่อยของเรา
ลูกค้า ลูกค้าไปรอที่ไหน
สั่งไว้ค่ะเดี๋ยวมารับ
เขาสั่งไว้
ลูกค้าที่ใกล้ๆนี่แหละ
แถวบ้าน <laughs> สั่งไว้ โอ้กินกาแฟยังอยู่อยู่เลยพี่อ้อย
นี่ไงคะสองแก้ว
ใช่ กินกาแฟยังอยู่อยู่เลยนะครับเนี่ยสองแก้วเนี่ย
แค่ได้กินก็ตื่นใช่ไหม
ขนาดไปแล้วนะครับลาเต้สองแก้วเมื่อกี้
แค่ได้กินก็ตื่นใช่ไหมคะลูกค้า
อืม มันมันมีกลิ่นติดแก้วอยู่เลยนะพี่อ้อยสองแก้ว
อืม
หอมมากเลยนะครับ นี่
ชอบเมนูนี้
<laughs>
กับนมหมีปั่นยังชอบอยู่เลย
พี่อ้อยจะชอบ ชอบทำนมหมีปั่นแล้วก็อันนี้แหละ ขนาดแบบว่ามันดูแบบยุ่ง มากเลยนะ
เป็นบ้าอะไรไม่รู้
แต่พี่อ้อยก็ชอบเมนูนี้นะฮะ
ดูปวดหัวแต่ชอบทุกครั้งนะคะทุกท่าน
<laughs> เมนูไหนที่ทำยากๆพี่อ้อยจะชอบ
บ้าบอมากเลยทุกท่าน
นี่กับบุกมุก เข้ากันมากนะครับกินกับบุกมุก หนึบหนึบ
ทักถามพี่อ้อยได้นะคะนมฮอกซอสบาวบุกมุก อ่า เครื่องคนก้านดำได้หมดเลยนะจ๊ะ
อืม
ทางเพจทักมาเลย
ครับ
ไม่ใส่น้ำเยอะเดี๋ยวด่าเดี๋ยวตากล้องด่า
อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมบ่นเลยนะครับ
เดี๋ยวตากล้องบนให้
เดี๋ยวลูกค้าจะแบบว่า ดูดไข่มุกไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ลูกค้าขอมาด้วยแหละ
แค่นี้ก็พอ ชึบเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันพี่ก็จะไม่ใส่ถุงให้เนาะ <laughs> ใส่ไหม
ใส่ใส่ใส่ แต่ลูกค้าไปข้างนอก
อ๋อ
ทานอย่างเดียวนะคะ
เมนูต่อไปชาเขียวนะครับ
ชาเขียวเย่
มาเลยกลิ่นหอมๆเลยนะครับชาเขียว เออพี่อ้อยผมสังเกตเห็นละ
ค่ะ
ไอช้อนนี่แบบใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ช้อนขาวๆเนี่ย
อย่าทักเยอะพี่ก๊อฟ
<laughs> ช้อนช้อนตวงช้อนชาช้อนอะไรไม่รู้นะ
เป็นช้อนแถมมากับซื้อกระปุกอะ
ช้อนแถมมาจากกระปุกอีกแล้วนะครับ
ใช้ได้พี่ปอ
<laughs> อุ้ยมือผมไปโดนอะไรเนี่ยทำไมกล้องมันซูมเข้า เอ้ย ตกใจหมด
ซูมเข้าของกินไม่ว่าอย่าซูมเบ้าหน้าพี่อ้อยนะ
<laughs> ซูมเข้าแก้วชาเขียวด้วยเมื่อกี้
ซูมเข้าแก้วไม่ว่า
โอ้สี น่าทานมากเลยนะครับชาเขียวพี่อ้อยนี่ ยอมรับเลยนะ สีสวยมาก ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เมนูต่อไปพี่อ้อย
นมสดปั่นค่ะ
นมสดปั่น ใส่บุกไหม นี่เลยนะฮะ กับบรรยากาศแดดจ้าๆเลยนะครับพี่อ้อย วันนี้อากาศดีขึ้นนะฮะไม่หนาวมาก เห็นหนาวเฉพาะตอนเช้าๆหนาวกำลังดีนะฮะ แต่ช่วงปีใหม่นี่เย็นเลยเย็นจัดเลยนะครับคืนวันที่สามสิบเอ็ดจำได้เลย
สามสิบเอ็ดนี่สุดยอดเลย
ฉลองปีใหม่ไปนั่ง หนาวไปนะครับ
น่าอร่อยมากเลยอะนมสดปั่น
อืม ถ้าใส่คาราเมลด้วยก็จะอร่อยหอมไปอีกแบบนะครับ นมสดคาราเมล ส่วนมากจะเห็นแต่เมนูจาก Food Panda ที่สั่งประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
จาก Food Panda นี่จะสั่งแบบจัดเต็มมาก น่าทานมากเลยพี่อ้อย ขาวจั๊วเลยนะครับ เนื้อเนียน
ละมุน อืม แก้วนี้สามสิบบาทนะจ๊ะนมสดปั่น อร่อยอร่อย
ต่อกันเลยนะครับกับเมนู
เนสกาแฟค่ะอันนี้
เนสกาแฟ อันนี้รู้สึกว่าจะมาสั่งไว้เนาะแล้วก็ให้พี่อ้อยไปส่งเนาะ
อ่า
ครับ
พอดีว่ามาติดช่วง
ติดลูกค้าตะกี้คิวเยอะ
พี่อ้อยลูกค้าหน้าร้านอีก
<laughs>
ก็เลยบอกเดี๋ยวไปส่งดีกว่านะคะ
ครับ
สนุกมากมันมากค่ะเมื่อคืน
แต่ผมแอบถ่ายรูปให้พี่อ้อยแล้วนะ
จริงเหรอ
เออแบบว่า ยังไงล่ะเดี๋ยวพี่อ้อยไม่มีรูปลงเพจ
ถ่ายรูปให้แต่ไม่ถ่ายคลิป
ไม่ถ่ายคลิปถ่ายรูป
อืม
มันถ่ายไม่ได้เพราะว่าคนมันเยอะเมื่อกี้อะ ลูกค้าพี่อ้อยก็ยืนตรงตรงที่ผมยืนประจำด้วยแล้ว
เราไม่มีที่แทรกนะคะ
ใช่มันไม่มีที่แทรกไงผมก็เออถ่ายรูปให้พี่อ้อยลงเพจดีกว่า ปกติแกจะใช้ลูกค้านะครับถ่ายรูปให้ ลงเพจตัวเอง ถ้ารูปไหนพี่อ้อยแบบถ่ายแต่แก้วอันนั่นแหละครับจะถ่ายเองนะครับ <laughs> จับมาถ่าย
นี่แน่
ติดตามพี่อ้อยนะติดตามที่เพจนี้ก็เหมือนติดตามเฟซส่วนตัวพี่อ้อยนะครับ เพราะเฟซส่วนตัวพี่อ้อยไม่เล่นนะครับแกเล่น เพจคอฟฟี่ชาอย่างเดียวเลยนะ
ฝังตัวอยู่ในเฟซแล้วตอนนี้
<laughs> อ่า ได้ยินว่าชอบคุยกับคนที่มาคุยเรื่อง อ่ากาแฟมากกว่าเนาะ เพจส่วนเฟซส่วนตัวพี่อ้อยไม่เล่นเลยนะ
ขำมาก
<laughs> พี่อ้อยบอกว่าเล่นเพจดีกว่า สนุกดีเพื่อนเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดตามได้เลยนะครับที่เพจ Coffee Cha Cafe ช้อนไหม มันช้อนตวงหรือช้อนอะไรเนาะทีนี้เนาะพี่อ้อย
พี่ก๊อฟอยู่เฉยๆ โอ้ย
จริงนะผมก็นึกไม่ออกว่ามันช้อนอะไร
เพราะพี่อ้อยก็ไม่รู้เลยบอกให้พี่ก๊อฟอยู่เฉยๆเดี๋ยวมาถามพี่
<laughs> ซื้อกระปุกมาใหม่ไง ยังไม่ตักตวงดูด้วยว่ามันเท่าไหร่เนาะพี่อ้อยเนาะ แต่พี่อ้อยทำตามแบบเขาเรียกว่าสัญชาตญาณเนาะว่าเออใส่เท่านี้ก็จะอร่อยนะครับ ทำแบบชำนาญ
พี่ก๊อฟชอบถามแล้วพี่อ้อยก็ชอบตอบไม่ได้อะ
<laughs> อืม ชาเย็นนะครับ
เหี่ยด้วยหกด้วย
กระเด็นนะ
ประเด็นสิคะ
นานๆทีเนาะ นี่ผ้าแบบนี้ก็ดีเนาะพี่อ้อยเนาะผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะ ไมโคร ไมโคร ผ้าไมโครนะครับ ช่วยซับ น้ำไม่ให้เลอะกระจายด้วยนะ คุณสมบัติของผ้าไมโครนี้ก็จะไม่มีใยผ้าตกหล่นหรืออะไรนะครับ ผ้าดีมากเลย โอ้ สีชาเย็น
อันนี้ลูกค้ายังไม่จ่ายพี่อ้อยเลยเนาะพี่กองเนาะ
ผมว่า ลูกค้าจ่ายหรือยัง
จ่ายเลย
เห็นไหมว่าหยิบแล้วนะ เจ็ดสิบห้าบาทไง โอ้พี่อ้อยผมไม่รอดเมนูนี้แน่นอนพี่อ้อย ชาเย็น น่าทานมาก <laughs> ผมว่าผมต้องได้ ได้ได้สั่งชาเย็นกินแล้วนะฮะ สีสวย อดใจไม่ไหวแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่เสร็จแล้ว
สองแก้ว เดี๋ยวรอแก้วที่สามนะจ๊ะ
อีกเมนูหนึ่ง
โซดาพี่อ้อยไปไหน
ไปเอาโซดาด้านบนนะครับ เรามาดูหน้าร้านนี่ สวยงาม ต่อไปเป็นเมนูอะไรนะพี่อ้อย
แดงโซดาจ้า
อ๋อ เมนูนี้สดชื่นสดชื่น เฮ้ยสีไอ้นี่สวยดีพี่อ้อยสีขวด โซดาไหม
อ๋อ เขาทำใหม่
อืม
ทำใหม่เรื่อยๆ
สีแบบเด็กแนวดีฮิปฮอป
เมนูสดชื่นนะคะเมนูนี้ สายมาเห็นพี่อ้อยไม่ค่อยพูดไม่ใช่อะไรนะทุกคน เริ่มหมดแรง
เริ่มหมดแรง
เริ่มหมดแรงแล้วจ้า
<laughs>
เหนื่อยแล้วจ้า
เหมือนแม่ค้าส้มตำไหม ตำแบบจนจนกล้ามขึ้นเนาะใช่ไหมครับอืม
อุ้ยอันนั้นเหนื่อยกว่านะ อันนั้นเหนื่อยกว่า
อันนี้นี่พี่อ้อยเดินขึ้นเดินลงวนๆอยู่ในร้านตัวเองนี่แหละ
เริ่มหมดแรงแล้วจ้า
รอบร้านกาแฟแกเนี่ยแหละ มันเหนื่อยอยู่ใช่ไหมพี่อ้อยทำทั้งวันเนี่ยเนาะ
ใช่
อุ้ยสีแดง
คิดถึงคนที่แบบว่า ขายดีกว่าพี่อ้อยเนาะ
อืม
โอ้ ท่าทางจะเหนื่อย
นี่ จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะครับ <laughs> สโลแกน
จะถูกจะแพงเต็มแก้วไว้ก่อน
เต็มแก้วก่อน เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ไปส่งนะครับ ด้วยจักรยานยนต์แว้นไปแป๊บหนึ่งนะ
เออพี่อ้อยคำมากบอกว่า ทุกวันนี้ดูคลิปพี่อ้อยแล้วไปทำไปทำกินเองแล้วนะคะ
อืม
ซื้ออุปกรณ์ครบครันเลย
อืมก็ดีนะเขาจะได้แบบ
ใหญ่กว่าร้านพี่อ้อยอีก
<laughs> ก็ดีนะเขาได้ทำกินเองด้วยสนุกสนานเนาะกับการชง
ใช่ พี่อ้อยเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ
คนชอบอ่ะเนาะ
ชื่นใจดีใจ
เราก็ดีใจด้วยนะครับที่ชอบในการทำเครื่องดื่มสนุกสนานไปด้วยกันกับพี่อ้อยนะครับ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยต้องไปส่งลูกค้าแล้ว อ๋อแม่พี่ก๊อฟ
กลิ่นมันไปด้านโน้นเดียว
เอาลอง
<laughs> ลมพัดไปด้านโน้นนะ
แล้วเราก็อุตส่าห์ถาม
<laughs>
ตากล้อง
ถ้ากินมาก็จะหอมหอมแล้วหอมแล้วมาแล้วนะครับชาเย็นนะ สีชาเขียวน่าทานมากเลยพี่อ้อย
ชาเย็นค่ะ
โอ้ยชาเย็นชาเย็น
เหนื่อยก็สั่ง
<laughs> เรียกว่าสายหัวเลยนะ
ตากล้องเมาแดด
มาแบบเบอร์เบอร์ งงง นี่ กลิ่นหอมน่าทานมานะครับลมพัดมาแล้ว กับแก้วคาเฟ่ชาคาเฟ่นะ เอกลักษณ์พี่อ้อยนี่แก้วข้างหน้าก็ได้นะ ข้างหลังก็ได้ สวยเท่ากันเลยนะครับ นี่ข้างหลังหมุนมาให้ดูละ Coffee Cha Cafe น่าทานมากครับแก้วนี้ยี่สิบห้าบาทนะฮะ ครับก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้
อ๋อสปอนเซอร์
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ